แต่ลูกน้องมึงนิสัยสันดานแบบนี้ไง เที่ยวที่แล้วก็ยิงทหารไทยก่อนพอทหารไทยตก ตอบโต้ไป ตุยไปคนหนึ่งก็ไปโวยวาย กับศาลโลกไปโวยวายกับ UN โวยวายกับสหประชาชาติว่า ไทยเริ่มก่อน มึงดูนิสัยทหารไทยกับทหารมึงสิ ว่านิสัยมึงเนี่ยมันเลวแค่ไหน นะครับเดินล้ำแดนกันอะไรกันก็เจรจากัน โต้เถียงกันนะครับแล้วก็ถอยออกมาแต่ลูกน้องมึงมันกลางอย่างนี้ไงอย่างไอ้โสโครกนี่ไง วันนั้นเนี่ยมันถึงเกิดเหตุมึงยิงเข้ามาก่อนพอทหารไทย ตอบโต้ไป ตุยไปหนึ่งลาย ไม่รู้ว่าวิ่งชนต้นกล้วย ตุยไป ถ้าตุยจริงมึงก็ต้องเปิดบาดแผลมาสิว่าเนี่ยบาดแผลจากกระสุนปืนผมว่าแม่นชนต้นกล้วยแล้วคอหักตุยไปมากกว่า นะครับแล้วไปโวยวาย ลูกน้องมึงอย่าทำให้ชีวิตมึงสิ้นนะไอ้ฮุนเซน นะ และยังจะมาชื่นชมกันโอ้โหเป็นวีรบุรุษวีรบุรุษส้นตีนอะไรอย่างนี้ จำหน้าไอ้จ่าโสโครกนี่เขาไว้นะครับผมมันแปะลิงก์แปะภาพอะไรกับเขาไม่เป็นซะด้วยนะครับ ให้จ่าคนนี้เนี่ยอย่าให้มันมาเหยียบแผ่นดินไทยอีกต่อไปจนกว่ามันจะตุยไปฝังกระดูกไว้ในโน้นแหละในกัมพูชาน่ะ มึงอายุ72แล้วไม่เจ็บไข้ได้ป่วยเหรอ คนไทยนี่อย่าไปทำให้คนไทยแค้นนะมันจำไม่ลืมนะ มันจำไม่ลืมนะ ดีแล้วเปิดหน้ามึงอ่ะมึงเป็นวีรบุรุษในกลุ่มปัญญานิ่มของพวกมึงเนี่ยแต่ว่ามึงไม่ได้มารักษาพยาบาลประเทศไทยกันแล้วกัน นะครับ และผมจะบอกน้องๆทหารที่ ประจำอยู่แนวชายแดนนะครับกรณีที่ ไปเจอหน้า กับทหารกัมพูชาล้ำแดนเข้ามาอย่างนั้นน่ะ ให้มีชุดเจรจาไม่กี่คนนะออกไปนอกจากนั้นก็วางแนว mark เป้าหมายเข้าไว้เลย นะครับ mark เป้าหมายเข้าไว้เลยครับ ชุดลาดตระเวนชุดเล็กๆ12คนเนี่ยนะครับ9คนเนี่ยเข้าประจำจุดเลยนะครับ มี sniper ติดไปด้วยก็ได้นะครับ มี sniper ติดไปด้วย จะไปเจรจาก็โผล่ไปแค่3คน2คน3คนพอนะครับ นอกจากนั้นประจำจุดซุ่มซ่อนตัวอยู่ในที่กำบัง มาหัวไอ้โสโครกเขาไว้เลย นะครับ แค่ RPG ประทับบ่าเท่านั้นแหละก็ต้องหงายท้องแล้ว มันทำกิริยาท่าทางอย่างนี้ไม่ดี นะครับทำกิริยาท่าทางอย่างนี้ไม่ดีนะครับผม ว่าคุณแย่นะไอ้โสโครก ผู้บังคับบัญชาคุณเนี่ย ดันไปชื่นชมคุณคุณจะทำให้เหตุการณ์รุนแรงขึ้นนะ จะทำให้เหตุการณ์รุนแรงขึ้นนะครับผมไม่รู้ระเบียบวินัยมีแค่ไหนอะเมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ มันไม่ได้เก่งกาจอะไรขนาดนั้นครับ ทำท่าฮึดฮัดหน่อย วันนั้นมันไม่ได้พร้อมที่จะปะทะอะไรกับเราแล้วครับ ไม่นั้นมันแม่ใส่ รองเท้าแตะไปแล้วก็ทำท่าถ่าย กล้องเข้าไว้อย่างนั้นมันจะสร้างคอนเทนต์ ทำแล้วมาสนุกสนาน ผมว่าคุณทำไม่เข้าท่านะไอ้โสโครกแก่แล้วมึงก็อายุพอๆกับกูแล้วนะครับ มันไม่ใช่คนเก่งอะไรแล้วครับคือปกติระดับผู้บังคับบัญชาเนี่ยไม่มีใครเขาแบก RPG แล้วครับ มันหนัก มันหนักครับมันหนักนะครับ เขาอาจจะมองไอ้จ่าโสโครกนี่เป็นแค่ลูกหาบก็ได้ นะครับให้แบก เวลาจะใช้จริงๆจะยิงจริงๆอาจจะเป็นคนอื่นก็ได้ นะฮะไอ้นี่ ก็คิดดูอายุ72นะมึงยังไปได้แค่จ่าสิบโท แล้วมาทำ เป็นเยาะเย้ยคนไทย นะทำนองว่าคนไทยไม่แน่จริงแม่วันนั้นมันจะเปิด มึงจะไปเปิดได้ยังไงวะทหารฝั่งมึงก็อยู่ตรงนั้นทหารไทยอย่างเงี้ย RPG ไม่ใช่พุ่งใส่รถถัง นะครับ มันเกิด ระเบิดขึ้น ทหารกัมพูชาก็ตุยด้วย นะครับก็ตุยด้วย แต่กูว่ามึงอะแดกลูกแตก ทหารไทยก่อนเขาถอดสลักกำเขาไว้ในมือแล้วนะครับ และไม่ใช่ใจมันถึงในเฮียถอยปรูดมาข้างหลังเลยนะฮะ และ พวกเรา ทหารตำรวจนักรบ ผมเชื่อว่า RPG วันนั้นยังไม่ได้ง้างนกแล้วครับพ่อแม่นเอามือเข้าไปในโก่งไกเข้าไป2 นิ้วเลย2 นิ้วเลยนะครับ2 นิ้วเลย นะครับ จำหน้าไอ้จ่าโสโครกนี่เขาไว้นะครับจำหน้าจ่าโสโครกนี่เขาไว้ มีการเปิดด่าน ระหว่างไทยกับกัมพูชาชั่วคราว เพื่อให้นายทหาร รองเจ้ากรมกิจการพลเรือนยศ พลโท คนหนึ่งนะครับ ป่วยกระทันหันป่วยกระทันหันป่วยหนักกระทันหันมารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ ไม่เป็นไร คนไทยมีจิตใจ เอื้ออารีอยู่เสมอ แต่อย่าให้เป็นไอ้ฮุนเซนฮุนมาเน็ตมานะครับถ้ามาผมจะไป ถ้ามาโรงพยาบาลเกษมราษฎร์เนี่ยผมก็จะไป และจะนัดพวกเราเนี่ยไปดูหน้าไอ้ฮุนเซนฮุนมาเน็ตหน่อยสิ นายทหาร ชั้น พลโท นอนพักรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ หรือถ้าเป็นไอ้โสโครกนี่มานะก็จะขับรถไป อยู่โรงพยาบาลไหนก็จะขับรถไป ทำอะไรหัดเอาส้นตีนคิดหน่อย ว่ามึงทำความเดือดร้อนให้กับประชาชนชาวกัมพูชา ขนาดไหนเพียงเพื่อจะสร้างค่านิยมให้ชาวบ้านชาวกัมพูชาชื่นชมตัวมึงไอ้ฮุนเซน มึงก็มาลุกล้ำแดนถ้าอยากจบง่ายๆนี่มันสบาย อยากจบง่ายๆเนี่ย ก็ผมบอกนะไม่ต้องรอคุยกับรัฐบาลใหม่หรอก มึงก็นัดเลย ว่ากัมพูชาพร้อมจะถอนทหารในวันพรุ่งนี้เวลาเที่ยงกับกรมกรองทั้งหมดให้เหลือแต่ชุดลาดตระเวนทั่วไปแบบเดิม เดี๋ยวไทยเขาก็ถอน เดี๋ยวด่านก็เปิดเหตุการณ์ก็คลี่คลายสู่ความสงบ แต่ถ้ามึงยังกืออยู่อย่างนี้ก็ช่วยไม่ได้ อย่างนี้ก็ช่วยไม่ได้ เพราะว่าคุณเกเรอย่างเงี้ยเราไม่อยากคบกับคุณ นะครับรัฐบาล ฝ่ายทหาร ไม่ต้องไปคบกับมันครับตัดขาดความสัมพันธ์กันไปเลยนะครับมันไม่ตายแล้วครับกัมพูชาประเทศเล็กๆไม่ได้ทำให้ เราได้ดิบได้ดีอะไรขึ้นมาหรอก ไม่ต้องไปคบครับคนเกเรอย่างเงี้ยเด็กเกเรอย่างเงี้ยนะครับคนข้างบ้านเกเรอย่างนี้อย่าไปคบ ปล่อยเถอะครับปล่อยมันไปเถอะครับ แล้วผมเรียนท่านผู้บัญชาการทหารอากาศครับ ท่านมีความเข้มแข็งมากนะครับท่านมีความเข้มแข็งมาก ท่านออกมาแถลงข่าวว่า หากมีการปะทะภายใน5 นาทีเนี่ยพร้อมปฏิบัติการพุ่งสู่เป้าหมาย ขอให้น้องๆนักบิน ท่านจะเป็นวีรบุรุษของประเทศไทยเลย ท่านมาร์กเป้าหมายฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตเลยครับ มาร์คเป้าหมายเลยบินไปที่นั่นเลยนะครับ พอจบเกมแล้วเนี่ย ผมคิดว่ามันเหมือนกับไอ้ฮิตเลอร์ dead นั่นแหละ นะครับพอไม่มีคนสั่งการไม่มีคนออกคำสั่งแล้วเนี่ย ไอ้คนอื่นเขาคงไม่อยากทำสงครามอะเหลือไอ้โสโครกนี่ ไอ้ฮุนเซนไอ้ฮุนมาเน็ตนี่นะครับพอฮุนเซนฮุนมาเน็ตตุยไปนี่มันก็จบ มันไม่ได้อะไรรุนแรงท่านไม่ได้ไปทิ้ง ระเบิดใส่โรงเรียนใส่ประชาชน เราบอกว่าเพื่อ รักษาชีวิตของประชาชนทั้งไทย และกัมพูชาไม่ต้องสูญเสียรักษาชีวิตทหารหาญไม่ต้องปะทะกันยืดเยื้อ นะครับ ภายใน15 นาทีจัดการเลย ส่วนคนที่บอกโอ้ยไอ้ฮุนเซนมันก็หนีปะโธ ผมจะบอกให้นะเทคโนโลยีของกัมพูชามันสู้เราไม่ได้หรอกครับ เทคโนโลยีเขาสู้เราไม่ได้ ไอ้ฮุนเซนเนี่ยเป็นโรคจิต นะครับมันจะต้องคว้าโทรศัพท์ จะต้องใช้สัญญาณ อินเทอร์เน็ต ในการ โพสต์ ต่างๆนะครับ เรามีการข่าวแต่ผมไม่เอามาพูดในที่นี้เรียกว่าม้ากระบาลคุณได้ก็แล้วกันทั้งฮุนเซนฮุนมาเน็ต นะครับแต่ขอให้น้องทหารอากาศนี้ตัดสินใจเพื่อประเทศชาติ แล้วก็ ดูแลชีวิตชาวบ้านไม่นั้นนี่มันก็ยังสั่ง มันสั่งได้ฮะ เหมือนปุ่มนิวเคลียร์อยู่ที่ไอ้ฮุนเซนน่ะ เราเอามันไว้ได้อย่างไรล่ะ นะครับ ทหารอากาศต้องเฉียบขาดครับ เหมือนกับสมัยหนึ่งเนี่ยผู้บัญชาการทหารอากาศพลอากาศเอกเกษตรโรจนนินเนี่ยเป็นผู้บัญชาการทหารอากาศมีความเด็ดขาดเฉียบขาด นะครับ เที่ยวนี้ทหารอากาศจะเป็นพระเอกเลย นะฮะ น้องๆนักบิน mark เป้าหมายเลยครับ mark เป้าหมายฮุนเซนฮุนมาเน็ตครับ แล้วมันจะดีไปอีกยาวนานเลยนะครับการเมืองในกัมพูชามีการเปลี่ยนแปลงแน่นะครับถ้าสิ้นฮุนเซน มันดูไม่รุนแรงแล้วครับมันจะมีคนตุย ไม่เท่าไหร่ นะฮะ ไอ้ชายแดนเนี่ยพอรู้ข่าวว่าไอ้ฮุนเซนตุยเนี่ยมันก็หยุดยิงแล้ว นะครับมันก็หยุดยิงแล้วไม่ต้องเปลืองลูกกระสุนปืนใหญ่จรวดด้วย จำหน้ามันไว้ให้ไอ้จ่าโสโครกเนี่ยเดี๋ยวผมพยายามจะดูรูปมันแล้วจะแปะหน้า YouTube เนี่ยนะฮะ โอ้โหคำถามช่องแดงมาเยอะเลยแต่ว่าผมประทานโทษมันไม่ขึ้นนะผมเลื่อนผ่านเนี่ยมันวิ่งมาเยอะเลย อ่ะ ครับวันนี้มีคนเข้ามาดูเยอะนะช่องแดงนี่ เกือบ 5,000 นะฮะเกือบ 5,000 ช่องดำ 5,000 กว่านะครับ